สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่อง Khundetch Channel นะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะนะครับก็วันนี้ผมจะทำเมนูนะครับก็คือเป็นสเต็ก จะเรียกว่าสเต็กไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็คือเอา ไก่ในส่วนของอกไก่นะครับเอามาทอด ทอดเนยนะแล้วก็จะมีหมูบดที่มันมีเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับจะเอามาปั้นเป็นก้อนเหมือนเหมือนคลิปก่อนๆที่ทำกินนะครับก็ง่ายๆนะวันนี้เป็นเมนูเย็นๆกับแกล้มกับเครื่องดื่มเย็นๆเนาะโอเคเชิญดูกันนะครับผม มันฝรั่งก็ใส่เกลือหน่อยนึงนะครับ มันฝรั่งต้มไป ขาดไม่ได้เลยนะครับ หอมหัวใหญ่ไหม โอเคครับมาในส่วนของไก่อกไก่นะก็สเต็กส่วนมากจะเป็นอกไก่เนาะ ก็โรยเกลือนะครับ หมูบดเหมือนกันนะหมูบดผมก็จะเอามาทอดนะครับก็โรยเกลือหน่อยนึง มีอะไรอีกนะครับก็จะเป็นพริกไทยนะฮะผมเป็นพริกไทยป่นนะ นี่ประมาณนี้ ชอบก็เยอะก็ใส่เยอะโอเคสเต็กก็ต้องมีทามพวกโรสแมรี่นะ เพิ่มความหอมนะครับ โอเคประมาณนี้เพิ่มความหอมหน่อยนึงแล้วก็มาคลุกนะครับมือผมล้างแล้วนะนะครับก็กินเองนะทำเองกินเองครับ <laughs> ก็ ล้างแล้วล้างหลายรอบเลยเมื่อกี้ก็ล้างผักล้างอะไรนะครับก็ล้างสะอาดหมดแล้วนะครับ คลุกอ่าได้แล้วเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ หมูนี่ซื้อเป็นแพ็คนะฮะแพ็คละสามสิบห้าหรือสี่สิบบาทเนี่ยจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่เกินห้าสิบนะนะครับ ผมปั้นได้สามชิ้นนะครับมีชิ้นใหญ่แล้วหนึ่งชิ้นแล้วก็ชิ้นเล็กๆเล็กพอดีอีกสองชิ้นก็น่าจะพอนะคนเดียว จังหวะที่ ทอดอกไก่รอไปเรื่อยก็ ชื่นใจ ได้ไปอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งเมนูนะฮะ หมูบดปั้น นะครับ ทอดเนยดีกว่าครับอ่าเหลืออีกชุดสุดท้ายนะ สิ้นนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมมันบด ตรงนี้ หอม เทียม มันไม้ฝรั่ง ชิ้นแรกขอชิมมันฝรั่งก่อนนะครับรสชาติเป็นยังไงนะ มันฝรั่งนะครับ อืม นุ่มลิ้นนุ่มลิ้นอร่อยมากๆครับ เป็นไก่แล้วเนาะเดี๋ยวหั่นไก่ก่อนนะครับ ไก่ทอดเนยนะครับ อืม อร่อยครับ รสชาติกำลังดีเลย เป็นชิ้นเป็นชิ้นส่วนของอกไก่นะ อืม ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย เกลือนิดหน่อยแล้วก็พริกไทย หมัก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 แล้วก็ ทอดทอดเนย จริงๆผมมีน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มแจ่วแต่ว่าไม่เอาดีกว่ามีรสชาติ original ดีนะครับชิ้นต่อไป ขอหมูบดเลยนะหมูบดเลยนะ หมูบดเป็นคำเลยกว่าช้อนตักดีกว่า ครับ อร่อย กลมกล่อมกลมกล่อม เกลือนิดๆพริกไทยหน่อยๆ โอเคเลย ถ้าอีกเราก็ต้องเป็นไก่ทอดเนยนะครับ อืม กลมกล่อมมากๆหมูบดเลย หมูบดคำใหญ่เลยนะครับ อืม อ้อ อร่อยมากๆ สำหรับคลิปวันนี้ก็คลิปทำไก่ทอดเนยแล้วก็หมูบดปั้นทอดเนยเหมือนกันเนาะนะครับก็ขอจบคลิปประการนี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ เหงื่อออกเลย <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับผมรอฝนอยู่ตอนนี้ ฝนตกแน่ๆคืนนี้ตกแน่ๆนอนหลับสบายนอนหลับสบายแน่ๆนะครับ ร้อนตั้งแต่เช้านะโอ้โหเมื่อวานยัง โอเคกว่านี้นะวันนี้แบบร้อนทั้งวันเลย โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ